สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการผ่าทะลุขายตรง กับดิฉันชนานันท์เขียวชุมค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเรานะคะจะพูดคุยค่ะถึงเรื่องของการสร้างความสุขค่ะ เพราะในปัจจุบันนี้นะคะ คนเราเครียดแล้วก็โอ้โหรอบด้านนะคะ มีแต่เรื่องเครียดๆทั้งนั้นเลย วันนี้มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าวิธีที่จะสร้างความสุขง่ายๆนะคะ จะมีวิธีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ บรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์คุณกายไพรินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกายคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าตอนวันนี้เราจะพูดคุยถึงเรื่องของการสร้างความสุขอย่างง่ายๆนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ช่วงนี้เห็นได้ชัดเลยว่าจะเครียดทั้งเรื่องของทั่วไปเรื่องงานเรื่องการนะคะจะเรียกว่าตกอยู่ในวังวนของความทุกข์เลยทีเดียวนะคะจนกลายเป็นเรื่องที่โหใช้ศัพท์ง่ายๆเลยว่าคือเป็นพันธนาการของชีวิตเลยนะคะจนสลัดมันไม่ออกทำไมคะคุณกายคะคนส่วนใหญ่เนี่ยถึงตกเป็นทาสของความทุกข์คะ
ครับ เพราะว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดจากความรู้สึก
ค่ะ
เราคนเราเนี่ยนะคนส่วนใหญ่มันจะมีความรู้สึก รู้สึกอยากรู้สึกอิจฉารู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวเห็นคนนู้นเป็นอย่างนี้ก็อยากจะเป็นแบบนั้นเห็นคนนี้ได้อันนี้ก็อยากจะได้แบบเขาบ้างคือแต่พอเราจับต้องไม่ได้อย่างคนอื่นนี่เราก็จะเป็นทุกข์
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือความอยากไงแต่ถ้าเกิดเราไม่มีความอยากเราก็จะไม่ทุกข์แต่ถ้าเกิดอยู่มีความอยากเมื่อไหร่ อยากแล้วไม่ได้สัมผัสจับต้องไม่ได้เป็นเจ้าของหรือไม่ได้อะไรเราก็จะมีความทุกข์สะสมไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
นี่แหละคือพันธนาการชีวิต ของมนุษย์ทุกคนเลย
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าสัตว์มันมีความทุกข์หรือเปล่านะเพราะเราไม่เคยถามก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม คุยไม่ได้
แต่สัตว์ก็
<laughs> อืม
คือสิ่งมีชีวิต
ค่ะ
จำพวกหนึ่งอ่ะผมว่ามันคงมีทุกข์อ่ะแต่ว่ามันคงมา เรามันบ่นอาจจะบ่นในหมู่ของมันนะใช่ไหมแต่คนเนี่ยพอดีมันพูดได้
อืม
สื่อสารกันได้
ค่ะ
มันก็เลยสามารถรู้ว่าคนนู้นเป็นทุกข์เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไรหลายๆอย่างนะ
อ่า ค่ะ
มันเป็นพันธนาการชีวิตที่สลัดยากมากๆ
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดมาเมื่อไหร่ปุ๊บความอยากมันคู่กับเราโดยตลอดเลย
อืม ค่ะ
ใช่ไหม บางคนเนี่ยเกิดมาจน
อืม
ก็อยากจะรวย
ค่ะ
พอไม่ได้ไม่มีโอกาสได้รวยก็จะทุกข์
รวยอ่ะ ค่ะ
ไม่มีคนที่ทุกข์ก็คือไม่มีเงิน
ค่ะ
ไม่มีเงินจะกินจะใช้ไม่มีคือทุกข์มันอยู่ทุกคนทุกแห่งนะ
อืม
เพราะว่าเราไม่เขาเรียกไม่เดินสายกลางอย่างพุทธเจ้าถึงบอกว่า จงดับทุกข์ด้วยการเดินสายกลางก็คือไม่มีความโลภโกรธหลงไม่มีไงเราก็จะไม่มีทุกข์สมัยก่อนพุทธเจ้าเองก็มีทุกข์ใช่ไหมแต่หลังจากไปบวชไปอะไรอยู่โหตั้งหลายปีเลยใช่ไหมกว่าจะดับทุกข์ก็เรียกค้นหาตัวตนที่แท้จริงว่าคนเราจะดับทุกข์ได้อย่างไรนะก็ต้องคือไม่มีความโลภโกรธหลงหรือความอยากนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะโดยส่วนตัวแล้วนะคะคุณกายคิดว่าเรื่องอะไรคะที่จะทำให้คนในปัจจุบันเนี้ยทุกข์และโอ้โหมากที่สุดเลยคะ
ครับ คือทุกข์ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รับ
อืม
นี่มากที่สุดเลยคำว่าไม่รับคือมันมีหลายเรื่องมากนะที่เราไม่ได้รับเรื่องอะไรแต่ทำไมคนนู้นได้
ค่ะ ค่ะ อืม
เอายกตัวอย่างอย่างพี่น้องกันเนี่ยสมมติว่ามีพี่น้องอยู่ 4-5 คนนะ
ค่ะ
พ่อแม่ก็คือ2คนนั่นแหละใช่ไหม แต่ทำไมลูกบางคนถึงเป็นทุกข์นักทุกข์หนาแต่บางคนถึงทำไมถึงร่าเริงแจ่มใสเพราะอุปนิสัยแต่ละคนของพี่น้องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันมีความแตกต่างกันบางคนอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหโทโส
อืม ค่ะ
บางคนก็นิ่งเงียบแบบอยู่แบบ ไปเรื่อยๆสบายๆใช่ไหมบางทีก็ไปจินตนาการบอกว่าเออทำไมพ่อแม่ถึงรักไอ้คนนี้มากกว่า
ค่ะ
ทำไมเราไม่รักนะหรืออะไรคือบางทีอยู่ที่จินตนาการเองไงนี่คือทุกข์ของคนส่วนใหญ่นะพูดได้ว่า 90% นะทุกข์เกิดจากการจินตนาการ
อืม
ว่ามันจะเป็นอย่างนู้นว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปสร้างเขาเรียกมโนภาพที่เกิดขึ้นจากจิตใจของตัวเองแล้วก็มากดตัวเองมาเขาเรียกมาอะไรมาบีบตัวเองใช่ไหมเห็นคนนู้นพูดบางทีอาจจะไม่พูดเกี่ยวกับเรานะใช่ไหมอาจจะพูดเกี่ยวเรื่องคนอื่น
ค่ะ ค่ะ อืม
พอดีเรามันมีความรู้สึกว่าเราคล้ายๆแบบนั้นอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
มันเหมือนกับไอ้คนนี้ว่าเราหรือเปล่า อันนี้ก็ทุกข์อีกนะเนี่ยเห็นไหมทั้งที่เขาคุยเรื่องคนอื่นไม่ได้เกี่ยวพอดีเราเดินผ่านไปได้ยินพอดีเราอยู่ในตกอยู่ในวังวนนั้นพอดีแล้วมีเขาเรียกมีข้อมูลอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นพอดีนะ
อืม ค่ะ
ก็เกิดทุกข์อีกว่าไอ้นี่มันอิดนินทาเราเกิดเรื่องโมโหโทโสขยายวงกว้างเห็นไหมทุกข์มันจะมีทุกคนทุกแห่งฉะนั้นการที่จะทำให้เราไม่เป็นทุกข์มากมายเกินไปนะ
ค่ะ
มันต้องหยุดนิ่ง
อืม
รู้จักหยุดอ่ะพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
หยุดฟุ้งซ่าน หยุดฟุ้งซ่านคำว่าตัวเดียวแท้ๆนะสามารถยุติได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ค่ะ
ส่วนจะมากจะน้อยอีกเรื่องนึงนะแต่หยุดฟุ้งซ่าน
อืม ค่ะ
หยุดเพ้อเจ้อเลอะเทอะจินตนาการ คือเรื่องไร้สาระที่ไปจินตนาการเองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหยุดตรงนี้ได้นะความทุกข์หรือปัญหาต่างๆเนี่ยจะตามมาเนี่ยน้อยมากๆเลยไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่น้อยนะครับ
ค่ะหลายคนนะคะก็จะต้องแสวงหาวิธีที่จะดับทุกข์แน่นอนค่ะอีกหนึ่งวิธีที่คนจะแบบว่าใช้กันมากๆเลยก็คือการหันหน้าเข้าวัดทำบุญบ่อยๆค่ะคุณกายคิดว่าวิธีนี้นะคะจะสามารถช่วยให้คนเราเนี่ยดับทุกข์ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับมันก็ได้นะ การไปทำบุญที่วัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพื่อทำให้จิตใจเราสบาย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีความสุข ฝันไปกับเรื่องความคือบรรยากาศในวัดเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเงียบสงบถึงจะไม่เงียบเท่าไหร่หรอกแต่ว่าความรู้สึกไงไปดูเห็นพระเห็นนู่นเห็นนี่เห็นพระพุทธรูปมั่งไปไหว้ไปอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีคือสบายใจไงใช่ไหมก็ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ตลอดไปนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตราบใดที่ไฟยังสุมอกเราอยู่เนี่ยเวลาเราไปวัดเนี่ยเราก็ได้จะได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงสั้นๆเองวันไหนที่เราไม่ไปเราไม่ได้ไปวัดทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม นานๆทีอ่ะสมมติว่าคนทำงานเนี่ยนะมีโอกาสที่จะไปทำบุญที่วัดเนี่ยนะน่าจะเป็นวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นแหละแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปได้ทุกอาทิตย์บางทีเดือนหนึ่งไปครั้งหนึ่ง2
ค่ะ
เดือนครั้งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะได้ไปวัดเนี่ยอย่างดีก็ประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆก็กลับแล้วใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นน่ะหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อไปนะเมื่อเราไม่ได้ดับทุกข์ก็เรียกไม่หยุดทุกข์ไว้ที่หัวใจคือไม่หยุดนิ่งไม่หยุดคิดอะพูดง่ายๆนะต่อให้ไปวัดมากน้อยแค่ไหนนะดีไม่ดีจะบอกให้เดี๋ยวนี้นะบางวัดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันพวกวัตถุมันก็เยอะอาจจะเชิญชวนให้เราไปลงนู่นลงนี่คือทำบุญเยอะๆแหละใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เอาสร้างนู่นสร้างนี่มามากมายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเพื่อมีความรู้สึกว่าเราจะได้บุญเกิดการกุศลทำให้เรามีความสบายใจนะอาจจะไม่โดนหลอกล่ออาจจะเป็นไปได้ด้วยบางทีถ้าเราไปมุ่งเน้นเรื่องวัตถุมากเกินไปนะฉะนั้นการไปดับทุกข์ด้วยการไปทำบุญมันก็ได้อีกส่วนหนึ่งแต่ว่าทางที่ดีที่สุดนะดับทุกข์ที่ดีที่สุดเลยนะ
อืม ค่ะ
นอกเหนือจากการทำบุญแล้วก็ต้องดับที่ความรู้สึกของเราเนี่ย
อืม
อันดับแรกเลยนะถ้าเกิดเราดับทุกข์ด้วย ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำอะไรมันมากมายหรอกใช่ไหมอันไหนที่มันดูไม่ได้เราก็ห่างๆกันมั่งจบหนีหลีกๆไปมั่งใช่ไหมอันไหนที่ไม่จำเป็นต้องไปคิดฟุ้งซ่านก็อย่าไปคิดมันก็หยุดไปมั่งคิดบ้างตอนนั้นก็หยุดเลยยุติใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถึงเราคิดไปขยายผลไปมันก็เลยไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีแต่ปัญหา เขาเรียกปัญหาขยายวงกว้างหนักเข้าไปอีกนี่คือการดับทุกข์อีกวิธีหนึ่งที่ควรจะดียิ่งกว่าไปวัดอย่างเดียวนะครับ
อืม ค่ะอีกหนึ่งวิธีที่คนเรานะคะจะเลือกทำในการดับทุกข์คือบางทีพอมีปัญหาปุ๊บหนีเลยค่ะโดยส่วนตัวแล้วคุณกายคิดว่าวิธีนี้มันแก้ปัญหาได้ไหมคะ
ครับมันก็ถูกนะบางทีคนมีปัญหาเนี่ยไปดับทุกข์ด้วยการหนีแต่ห้ามหนีตลอดนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือหนีเพื่อไม่ไปตอบโต้บรรยากาศที่มันอะไรอ่ะมันคุกรุ่นอยู่แต่ถ้าเกิดหัวกำลังทุกข์อยู่กำลังมีปัญหาใช่ไหมถ้าเกิดเราไปเจอปัญหาปุ๊บยิ่งไปหัวชนฝาเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันยิ่งตายกันไปใหญ่เลย หนีไปก่อนฮะ
ค่ะ
ก็คือหนีคือถอยอ่ะ
ถอยมา
ถอยมาก่อนมาตั้งหลักสักระยะหนึ่งก่อนเพื่อให้สงบสติอารมณ์
ค่ะ
บางทีวันหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเรามีความขัดแย้งกับใครสักคนเนี่ย
อืม ค่ะ
โอ้โหรุนแรงมากเลยใช่ไหมดูเด็ดเผ็ดร้อนเอาไปนะตายเลยใช่ไหมถอยไม่ต้องไปตอบโต้เลย ยอมแพ้ชะตากรรมหรือยอมพ่ายแพ้บ้างบางทีนะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้เสียหน้าอะไรนะคล้ายๆว่ายอมถอยออกมาจากบรรยากาศของการขัดแย้งออกมาก่อน สัก ทั่วสักครึ่งวันหรือวันสองวันเนี่ยนะ
ค่ะ
กลับไปทบทวนตัวเองใหม่นะใจเราเมื่อคนเราเมื่อใจเย็นลงนะบรรยากาศเย็นลงอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยจะทำให้เราโล่งพอโล่งปุ๊บความขัดแย้งเมื่อสักครู่โอ้จะเป็นจะตายเลยไม่ได้มึงต้องตายไปข้างนึงนะมันจะเริ่มคิดได้แล้วจะเริ่มซอฟต์ขึ้นมา
อืม ค่ะ ลดลง
จะเริ่มลดลงมานะฉะนั้นช่วงที่อารมณ์ไฟกำลังเผาไหม้อยู่เนี่ยนะห้ามปะทะเด็ดขาดนะตายฟรีพูดง่ายๆนะพัง
ค่ะ อืม <laughs>
ก็พังฟรีนะ
ค่ะ
ไม่คุ้มค่าเลยบางทีสร้างมาตั้งนานนะปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบก็เรียกไฟบรรลัยกันที่เผาอยู่ในหัวใจเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
โหมกระหน่ำพัดทั้งคู่หรือกี่ฝ่ายก็แล้วแต่นะเผาไหม้ซึ่งกันและกันนะสร้างมาแทบตายสุดท้ายมอดก็เรียก เขาเรียกโดนถูกไฟไหม้ไปเพียงชั่วข้ามคืนเองเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ
อืม ค่ะเราต้องถามนิดนึงค่ะโดยส่วนตัวแล้วคุณกายมีเรื่องทุกข์อะไรบ้างไหมคะแล้วเวลาที่มีเรื่องทุกข์จริงเนี่ยมีวิธีหรือว่าใช้หลักอะไรคะในการดับทุกข์เหล่านี้คะ
ครับคือทุกส่วนใหญ่ของคนที่เป็นผู้บริหารหรือผู้ประกอบการเนี่ย
ค่ะ
ทุกส่วนตัวเนี่ยมันก็มีอีกจุดหนึ่งใช่ไหมแต่ทุกส่วนตัวไม่ใช่การทำศึกเรื้อรัง
อืม ค่ะ
มันสามารถที่พยายามดับภายในครึ่งวันหรือวันหนึ่งได้เลยก็คือหลีกหนีห่างไกลในปัญหารอบข้างแต่ทุกใหญ่ที่ของคนที่เป็นผู้บริหารคือคุกเกี่ยวเรื่องการทำงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ของพนักงานมากกว่านะคือพนักงานทำงานบางทีคนนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้คนนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
วิธีดับทุกข์นะง่ายๆนิดเดียวนะบางทีเราเจอทีมงานหรือพนักงานเนี่ยนะ
อืม
เอ้ยทำไมคนนี้มันรับผิดชอบแค่นี้ทำไมมันทำแล้วมันไม่นั่นปากกับใจมันทำงานไม่ตรงกันหรืออะไรต่างๆพวกนี้อีกเวลาอีกแบบนั้นก็จะพูดอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
วิธีดับทุกข์ง่ายนิดเดียวนะ
ค่ะ
ก็ถอนความรู้สึกออกมาตรงนั้นซะอย่าไปจมผสมลงกับมัน
อืม ค่ะ
คือผู้บริหารจำนวนไม่น้อยนะบางทีเครียดโอ้โหปวดหัวก็เรียกไมเกรนขึ้นอย่างนี้เพราะไปกังวลไปคิดมากใช่ไหมบางทีเราคิดได้แค่ช่วงหนึ่งเราก็ต้องถอนความรู้สึกมาจากบรรยากาศหมายถึงว่าพนักงานคนนั้นถอนออกมาเลยใช่ไหมไม่ต้องไปเอาความรู้สึกไปผูกมันไว้
อืม ค่ะ
ถอนเขาเรียกถอดสลักระเบิดทางหัวใจออกมาใช่ไหมถ้าไปผูกไว้จะทำให้เราทุกข์กังวลก็คือทำงานไม่ได้ดังใจก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ฉะนั้นถอดออกไปเลยแล้วปล่อยคิดนิดเดียวนะบอกว่า โหขนาดเรื่องนู้นมันยังไม่ทำเลย
อืม
เรื่องงานมันจะวิเศษแค่ไหนคนนี้ไปทำได้ใช่ไหมฉะนั้นเอาเท่าไหร่ก็เท่ากันใช่ไหมก็ว่าไปตามน้ำนี่คือการดับทุกข์แบบเวลาสั้น
ค่ะ อืม
นี่แหละคือเราอย่าไปผูกติดให้มันมากผู้ประกอบการจำนวนไม่น้อยนะบางทีกังวลใจ ทำไม เราใช้คนนี้ไปทำงานแต่ทำไมมันไม่พัฒนาไม่ส่งเสริมไม่ดีเลยอะไรต่างๆนี้กังวลหลายๆอย่างนะทางที่ดีคือเราอย่าไปกังวลยาวพูดถึงนะไปให้การส่งเสริมคนที่มีลู่ทางอันแจ่มใสดีกว่าไปพัฒนาจากจุดนั้นเป็นหลักนี่แหละหรือการดับทุกข์ที่ดีสุดคือเอาหาคนที่มีศักยภาพมากกว่าไปเติมจุดอ่อนคนที่ด้อยกว่าเราก็จะได้ไม่เขาเรียกว่าเราจะได้ไม่ผิดหวังไง
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นทุกข์ส่วนใหญ่ที่ทำงานนะคือผิดหวังไปหวังจากคนนี้ว่ามันจะต้องทำอย่างนี้เสร็จแล้วไม่ได้ดังใจเราก็ต้องผิดหวังก็กลายเป็นทุกข์ไปนะครับ
อืม ค่ะผู้ชมคะและนี่นะคะก็เป็นทุกข์ของคนส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาพูดคุยนะคะถึงทุกข์ของคนในการทำอาชีพขายตรงกันบ้างค่ะว่าเขาจะมีความทุกข์อะไรบ้างกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
เมื่อพื้นดินเสื่อมสภาพแบบนี้เพราะถูกสารเคมีทำลาย ถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันพลิกฟื้นเกษตรกรไทยให้เขียวชอุ่มกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้งเลือกใช้โอทูฟลาโวเจนพืชผักผลไม้ใช้ได้ทุกชนิดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ร่ำรวยด้วยโอทูฟลาโวเจนเท่านั้น
กลับเข้ามาสู่รายการผ่าทะลุขายตรงนะคะ มาพูดคุยกันต่อเลยนะคะ เบรกนี้ค่ะ เราพูดคุยนะคะถึงความทุกข์ต่างๆนะคะ ในอาชีพของคนที่ทำอาชีพขายตรงกันบ้างค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วนะคะ พอจะแยกได้ไหมคะว่าคนที่ทำในอาชีพนี้เนี่ยเขาจะมีทุกข์ใหญ่ ๆ หรือว่าปัญหาใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรบ้างคะคุณกาย
ครับ ผมว่าน่าจะมีอยู่ 2-3 เรื่อง
ค่ะ
อันดับแรกเลยทุกข์ของคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย
ค่ะ
พอเข้าไปทำจริงๆจังๆแล้วมันไม่สำเร็จ
อืม
ไม่สำเร็จแล้วก็เป็นทุกข์กังวลเรื่องนู่นเรื่องนี้กลัวอายชาวบ้านมั่งเพื่อนบ้านมั่งว่าเอ้ยทำไมทำงานก็ไม่สำเร็จล้มเหลวอะไรต่างๆนี้เกิดจินตนาการคิดมาก
ค่ะ ค่ะ
ฟุ้งซ่านเนี่ยโอ้ตอนแรกก็ไปคุยสะดิบสะดีเอ้ยอาชีพเครือข่ายขายตรงมันดีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ไปชวนคนเข้าไป
อืม ค่ะ
พอชวนแล้วมันไม่สำเร็จอย่างที่มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดไงมันต้องมีองค์ประกอบอีกมากมายในการที่จะทำอาชีพเครือข่ายขายตรงที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่ใช่พูดแต่ปากเสร็จแล้วเข้าไปทำปุ๊บโอ้ทำไมมันยากแบบนี้ใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ
นี่แหละเกิดการทุกข์เกิดความทุกข์กังวลใจขึ้นมาจากคนที่เราชวนไปปุ๊บเขาอาจจะมองหน้าเราไม่ค่อยติดเอ๊ะไหนบอกว่าตอนแรกบอกไม่ยากเลยแต่ทำไมนั่นมาทำไมมันยากขนาดนี้ใช่ไหม
อืม จะนะอืม ค่ะ
นี่แหละคือปัญหาส่วนหนึ่ง ปัญหาส่วนที่สองนะบางคนเนี่ยนะอาจจะเป็นหนี้เป็นสินมากมายเลยไม่มีทางออกให้กับชีวิตไม่รู้จะทำอะไร
ค่ะ
ก็หันไปทำอาชีพเครือข่ายขายตรงก็มุ่งหวังว่า เราเป็นหนี้มากมายจะไปลงทุนอย่างอื่นก็ไม่มีปัญญาก็มุ่งหวังให้ชีวิตตัวเองว่าจะฝากความหวังไว้ฝากอนาคตไว้กับอาชีพเครือข่ายขายตรงกับบริษัทที่เราไปสมัคร
ค่ะ
เป็นมุ่งเขาเรียกเป็นมั่นเป็นเหมาะ พอทำได้ระยะหนึ่งนะแรกๆอาจจะดีแหละใช่ไหมพอทำสักระยะหนึ่งก็เริ่มรู้เช่นเห็นชาติ
อืม ค่ะ
รู้เช่นเห็นชาติของพวกแม่ทีมที่แนะนำเราไปโอ้โหนี่ดูแล้วตอนแรกโหดีมากเลยนะ
ค่ะ
หลังๆมาชักดูสังเกตเฮ้ย ไอ้ที่มันพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์มันทั้งนั้นเลยใช่ไหม
อืม ค่ะ
มีแต่ผลประโยชน์เกี่ยวเรื่องตัวเองทั้งนั้นเลยแต่ทำเป็นปากดีพูดดีหวานล้อมสารพัดอย่างคนเราอยู่กับสถานการณ์บ่อยๆเราจะรู้ว่า
อืม ค่ะ
อันไหนจริงอันไหนลวงใช่ไหม
เออ
ในที่สุดก็เป็นทุกข์ว่าตัดสินใจผิดพลาดนะที่เข้ามาร่วมกับบริษัทนี้
ค่ะ
ชวนคนมาตั้งเยอะเนี่ยใช่ไหมชวนมาตั้งเยอะแต่เราทำไมต้องมาเจอแม่ทีมแบบนี้แถมบริษัทอีกนะบริษัทโอ้ตอนแรกได้ทุกอย่างเลยพอทำไประยะหนึ่งอ้าวกลับมีปัญหาอีกใช่ไหมเนี่ยทุกข์หนักเข้าไปแล้วตอนนี้ก็ต้องหาช่องทางเพื่อดิ้นรนหาไปอยู่บริษัทอื่นนี่แหละคือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะ
อืม
อีกปัญหาหนึ่งก็คือทุกข์
ค่ะ
เนื่องจาก ครอบครัวสมมติว่าสามีภรรยากันเนี่ย บางคนเขาไม่เห็นด้วยแต่ตัวเองไม่มีทางเลือกในวิถีชีวิตจะเดินไปทางไหนอะไรใช่ไหมก็แอบมาทำเครือข่ายขายตรงเนี่ยบางคนเนี่ยเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยถูกสมมติว่าเป็นสามีเนี่ยมาทำนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ภรรยาเนี่ยคัดค้านเต็มที่เลยว่าอาชีพขายตรงมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ไปทำมันทำไม
อ่า ค่ะ
แล้วก็ผ่านหาเรื่องว่าไปติดผู้หญิงหรือเปล่า
อืมกับ
ทั้งที่ไม่มีเงินจะรับประทานเลยแต่ผู้หญิงร้อยทั้งร้อยชอบคิดแบบนั้นไงเพราะผู้ชายออกจากบ้านบ่อยๆนะตอนที่ยังไม่มีเงินกลับมาบ้านนะจะคิดเรื่องเดียวแหละไปหาผู้หญิงติดผู้หญิงคนนู้นคนนี้กลัวสามีตัวเองจะไปมีภรรยาน้อยใช่ไหมก็เลยฟุ้งซ่านทะเลาะเบาะแว้งอย่างเมามันเลยพูดง่ายๆนะในที่สุดนะความทุกข์ของผู้ชายคนนั้นแต่ว่าต้องการเอาชนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เอาชนะภรรยาหรอกเอาชนะตัวเองว่า เราจะต้องสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองในอาชีพเครือข่ายขายตรงพอทำได้
ค่ะ
ระยะหนึ่ง
อืม
มุ่งมั่นอย่างจริงจังนะเริ่มมีรายได้เข้าบ้านเข้าครอบครัว
ค่ะ
คราวนี้แหละภรรยาก็เริ่มยิ้มแล้ว
ยิ้มออกเลย
ยิ้มหน้าบานแล้วไปไหนไปกันเพราะคนเราเริ่มมีรายได้แล้ว
ค่ะ
การหวาดระแวงก็จะไม่เกิดแล้วนี่คือทุกข์อีกแบบหนึ่งของคนทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนะครับ
อืม ค่ะพูดถึงทุกทั้ง3ข้อมาแล้วนะคะอยากให้คุณกายให้ข้อเสนอแนะนิดนึงละกันนะคะกับความทุกข์ของแต่ละข้อและการเริ่มจากข้อแรกละกันที่ความทุกข์ในเรื่องของความที่ว่าไม่สำเร็จแล้วมันจะมีวิธีหรือว่าทางออกอย่างไรบ้างคะที่คนเราเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายในอาชีพนี้ค่ะ
ครับ คือไม่ต้องไปทุกข์มันมากฮะ
ค่ะ
ผมรู้ว่าทุกคนเข้าไปทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนี้มีความมุ่งหวังอย่างที่บอกตอนแรกๆผมบอกว่าคนที่ทุกข์มากๆก็คือหวังมากพอไม่ได้ดังใจ
อืม ค่ะ
แล้วก็เสียใจเสียใจก็คือทุกข์นั่นเองนะ
ค่ะ
แค่นั้นเราทำอะไรก็แล้วแต่นะหวังเต็มที่ แต่อย่าไปมุ่งเขาเรียกอะไรอ่ะมุ่งมั่นในเต็มที่แต่อย่าไปหวังถึง 100% ว่าเราจะต้องได้ตามที่เราหวังใช่ไหมขอให้คุณทำงานเต็มที่ แบบเสมอต้นเสมอปลายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ บางทีเราคาดหวังโอ้โหทุ่มเต็มที่นะแต่คาดหวังว่าจะต้องได้
อืม
50,000 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันได้สัก 15,000 เงี้ยเราอย่าไปเสียใจ
อืม ค่ะ
อย่าท้อแท้สิ้นหวังถ้าเกิดเราไปคาดหวัง 50,000 ถ้าไม่ได้ดังใจปุ๊บเอาละเกิดทุกข์แล้ว
อืม
นี่แหละทุกคนเรานะไปวาดหวังหวังว่าจะได้เท่านี้
ค่ะ ค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่สามารถเป็นไปตามความหวังของเราได้หรอกว่าเราจะต้องได้เท่านี้พอทำจริงจะต้องได้เท่านี้จริงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ฮะ
ค่ะ
ทุกอย่างต้องผ่านระยะเวลาผ่านขั้นตอนของมันหวัง 50,000 บาททำเต็มที่เลยได้ 15,000 ก็โอเคใช่ไหมแล้วก็ทำเต็มที่ต่อไปฮะสักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ได้อีก 50,000 เอง
อืม
นั่นแหละหวังแค่นั้นเองได้เท่าไหร่ก็เท่ากันขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เราได้
ค่ะ อืม
แต่อย่าท้อแท้สิ้นหวัง
ค่ะ
ทำต่อไปนี่แหละถึงจะสร้างความสำเร็จในการทำอาชีพเครือข่ายหรือขายตรงได้นะแต่ถ้าเกิดคุณมุ่งหวังแล้ว ยังไปไม่ถึงดวงดาวที่คุณฝันไว้ จะต้อง 100% เลยอย่างเงี้ย
อืม
คุณท้อแท้สิ้นหวังคุณก็จบกันใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้นะอย่าไปท้อแท้สิ้นหวังไม่ได้ตามเป้าไม่เป็นไรหรอก สิ่งที่เราได้ก็คือความรู้ความสามารถแค่นั้นก็คุ้มแล้วเกินเป้าแล้วขอให้คุณมุ่งหวังว่ายอดจะได้เท่านี้แต่ความสามารถคุณเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละคือกำไรสุดๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือการดับทุกข์ในเรื่องของความไม่สำเร็จความสำเร็จไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ที่ปัญหาเมื่อกี้ที่คุณกายบอกไปเรื่องของการเป็นหนี้สินของการผิดพลาดในการตัดสินใจล่ะคะ วิธีดับทุกข์มีอะไรบ้างคะ
ครับ คือคนเราเนี่ยเป็นหนี้มันก็เป็นหนี้ทุกคนเลยนะใช่ไหมไม่มีใครไม่เป็นหนี้เกิดมาในโลกนี้นะคนรวยเขายังเป็นหนี้เลยแต่การเป็นหนี้นะเป็นหนี้เพื่ออะไรถ้าหนี้เรื่องการพนันเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกหนักนะเอาเท้าก่ายหน้าผากกันนะเพราะมันมีแต่เสียคือการเป็นหนี้เรื่องการพนันเนี่ยนะแต่เป็นหนี้ในเชิงธุรกิจมันยังมีโอกาส
ค่ะ เออ
เราต้องดูว่าเป็นหนี้เรื่องอะไรใช่ไหมฉะนั้นเมื่อเราเป็นหนี้ต่อให้เรื่องอะไรแล้วแต่ถึงเป็นการพนันก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเสียใจแต่คุณต้องหยุดไง
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นหนี้เรื่องการพนันปุ๊บถ้าขืนต่อไปเรื่อยๆนะคุณจะบรรลัยแน่
อืม
แต่ต้องหยุดเลยไม่เป็นไรอาจจะหนี้สัก 300,000 500,000 ล้าน2
ค่ะ
ล้านไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยแต่ต้องหยุดตัดวงจรของการเป็นหนี้หยุดแค่นั้นแหละอย่าไปเพิ่มอีก
อืม ค่ะ อย่าไปเพิ่มมันนะอืม
หันมาทำอาชีพเครือข่ายขายตรงแบบจริงจังทุ่มเทสุดชีวิตเลย
ค่ะ
เอาให้มันตายเป็นตายพูดง่ายๆนะรวยเป็นรวยท่องไว้คำเดียวนะ การสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเนี่ยนะผมมีวลีอยู่แค่2 คำเองนะ
ค่ะ
ไม่รวยก็เจ๊งอ่ะใช่ไหมแต่ต้องทุ่มเทเต็มที่นะ
อืม ค่ะ
ผมตั้งของผมไว้อย่างเดียวเนี่ยนะ ไม่รวยก็เจ๊งไม่พังก็เจ๊งอ่ะพูดง่ายๆนะเฮ้ยไม่รวยก็เจ๊งแหละสองอย่างแค่นั้นเองนะแต่เรามุ่งมั่นพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ โอกาสเจ๊งเนี่ยมีน้อยมาก ขอให้คุณตั้งใจจริงเถอะใช่ไหมแต่ไม่ได้หมายว่าโอ้คุณทำแล้วคุณต้องรวยเพียงชั่วข้ามคืนมันไม่ได้นะแบบนั้นไม่ได้นะ สะสมความสำเร็จไปเรื่อยๆทีละนิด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 นั่นแหละความแข็งแกร่งมันจะเกิดขึ้นเองนะ
อืม ค่ะ
หนี้สินก็ค่อยๆทยอยไปเรื่อยๆ
อืม
ทยอยจ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุ่มเทขยันเหมือนเดิมต่อให้เรามีรายได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะเราก็ต้องทุ่มเทเหมือนเดิมนะไม่ใช่โอ้มีรายได้ 300,000 500,000
ค่ะ
โอ้กูสบายเลยงานนี้เฉยนั่งกระดิกเท้า
อืม
ไอ้แบบนี้มันน่าเจ๊งเลยพูดถึงนะ
ค่ะ
มันต้องทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อตัวเองรวยแล้วก็ต้องส่งเสริมให้ทีมงานให้เขามีความรู้ความสามารถต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมเมื่อเขามีทำทีมงานเสร็จแล้วปุ๊บเรารวยตามสมควรก็ต้องจัดงบประมาณไปช่วยเหลือทีมงานบ้างให้เขาประสบความสำเร็จไม่ใช่คุณไปใช้แรงงานเขาอย่างเดียวใช่ไหมคุณเป็นผู้นำแม่ทีมนี่ต้องจัดงบประมาณส่วนตัวคุณอ่ะอาจจะไปใช้สื่อบ้างไปส่งเสริมให้เขาทำงานง่ายขึ้นบ้างต้องช่วยเหลือทีมงานแบบนี้มันถึงจะถูกต้องในการทำอาชีพเครือข่ายขายตรงนะครับ
อืม ค่ะ และอีกปัญหาทุกสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือเรื่องของครอบครัวค่ะ มีวิธีเสนอแนะอย่างไรบ้างคะคุณกาย
ครับเรื่องทุกข์ที่ครอบครัวที่สร้างความเข้าใจผิดต่อกันในการทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ปัจจัยหลักแต่ขอให้คุณมีหัวใจมุ่งมั่น
อืม ค่ะ
แค่นั้นก็พอนะ มุ่งมั่นในการทำงานในการทำอาชีพเครือข่ายนะ อย่าเป็นอย่างที่เขาจินตนาการหมายถึงว่าถือว่าผู้ชายนะ
อืม
ไปทำงานขายตรงออกจากบ้านทุกวัน
ค่ะ
แฟนหรือภรรยาก็มองว่าไอ้นี่เป็นติดผู้หญิงหรือเปล่านะ
อืม
ต่อให้เขาบ่นไปอ่ะคุณก็ออกไปทำงานนะ เพื่อเอาชนะในสิ่งที่เขาพูดไงเพราะผู้หญิงร้อยทั้งร้อยชอบจินตนาการเรื่องแบบนี้ใช่ไหมแต่เราไม่ต้องไปเคลิ้มตามไม่ต้องไปอารมณ์เสียมากมายหรอก
ค่ะ
ทำงานอย่างเดียวนะ
อืม
เพื่อสร้างความสำเร็จกับอาชีพที่คุณทำนี่แหละเพื่อพิสูจน์ว่า คุณนี่คือสุดยอด
อืม
สุดยอดของสามีของผู้หญิงคนนี้หรือสุดยอดของพ่อของลูกคนนี้ใช่ไหมให้เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณทำงานขายตรงนี่ประสบความสำเร็จที่แท้จริง
ค่ะ
อย่างน้อย สัก 2-3 เดือนได้เงินมาเดือนละ10,000 20,000 บาท
ค่ะ
ก็ถือว่าดีนะเอาเงินมาให้ครอบครัวนี่นะฉันไปทำงานมานะ งานขายตรงนะเอาเงินไป แค่นั้นแหละ สิ่งที่ภรรยาคุณไปจินตนาการทำให้เราเกิดทุกข์ในเบื้องต้นเนี่ยนะก็จะจางหายไป ในที่สุดพอเขาใจเขารับแล้วนะผมจะบอกให้นะคนทำขายตรงที่ประสบความสำเร็จเลย
อืม ค่ะ
สุดๆเลยนะ ต้องมีภรรยาหรือสามีนี่ส่งเสริมเติมเต็มซึ่งกันและกันทั้งสองคนนะ
อืม
คนหนึ่งคนใดทำเดี่ยวๆเดี๋ยวบางทีมันไม่เต็มที่ไงแต่ถ้าสองคนเติมเต็มกันเนี่ยนี่คือหัวใจของมันเลย
ค่ะ
ไปด้วยกันทำด้วยกันเลยขึ้นเหนือล่องใต้ก็ไปเลยแหละพูดถึงนะไปพูดไปให้ความรู้ไปหาลูกค้าไปพูดคุยช่วยกันคนละไม้คนละมือพูดง่ายๆนะอย่าไปกัดกันพูดง่ายๆนะอย่าไปเหน็บแนมเสียดสี
ค่ะ อืม
เราไปทำมาหากินไปทำงานก็ต้องให้กำลังใจส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องนี่แหละเป็นพลังมหาศาลไม่ใช่ไปแล้วโหไปกัดกันไปเหน็บแนมเสียดสีอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เสียบรรยากาศในการทำงานนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาหัวใจเดิมพันเรื่องการทำงานถือว่าสามีภรรยาทำงานด้วยกัน
อืม
อาชีพขายตรงนี้คุยเรื่องความสำเร็จอย่างเดียวเรื่อง จิปาถะยุ่มยิ้มเล็กๆน้อยๆเราอย่าไปสนใจนะอย่าไปสนใจเด็ดขาดเราอย่าให้เรื่องเล็กๆน้อยๆนะมาทำลายเรื่องใหญ่ๆขอให้มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองต่อไปรับรองนะคนที่เป็นสามีภรรยากันทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะจะมีแต่ความสุขฮะความทุกข์จะไม่มีเลยผมเห็นหลายคู่นะโอ้มีความสุขจะตายไปพอเขาสำเร็จปุ๊บนะโอ้พาลูกไป
อืม ค่ะ อืม ไปเที่ยวอ๋อ
เที่ยวต่างประเทศก็มี ไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้ลูกก็มีความสุขพ่อแม่ก็มีรายได้เห็นไหมมัน happy สุดๆเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จไม่เป็นหนี้สินนะคะรวมไปถึงก็ได้ครอบครัวที่อบอุ่นตามมาด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นการดับความทุกข์ที่ดีที่สุดเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะคุณกายไพรินนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการขอบคุณมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการผ่าทะลุขายตรงก็หมดลงแล้วนะคะกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ค่ะวันนี้ดิฉันและก็ทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ